ความเดิมตอนที่แล้ว
พี่ระดา
เด็กอย่างเธอควรได้ใช้ชีวิต ไม่ใช่ฆ่าคน
ฉันไม่ใช่เด็ก
นิลดา ช่วยพาเธอไปกับนาย
ทำไมถึงเชื่อใจผม
นายเป็นคนเดียวที่กล้าต่อกรกับพวกมัน
ทำไมเขาถึงช่วยเรา
แม่งรู้ตำแหน่งเราแล้วเว้ย
ลุก เราต้องมูฟ
เราพร้อมแล้ว
ลุก
แทนย่า เธอไม่ได้มาคนเดียว แล้วเธอก็ไม่เคยทำงานพลาด
พวกมันน่าจะแอบซุ่มอยู่ข้างนอก เอาไงดี
ทุกคน ทำตามที่ฉันบอก
ไม่เจอกันนานนะแทนย่า
อิลดา เธอรู้ว่าฉันมาทำงาน อย่าทำให้มันยากดีกว่า ไวดีนี่ แต่ยังไม่ไวพอ พาน้องกลับไปกับฉัน อย่าคิดตุกติก
งั้นก็รอฉันเก็บของก่อน เข้ามาสิ จะเข้าไม่เข้า งั้นก็รอนี่นะ
พี่แทนย่า พี่สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ มีหนุ่มมาจีบหรือยังเนี่ย เราก็ดูโตขึ้นเลยนะ ล่าสุดยังร้องไห้ตามพี่อยู่เลย พี่รู้ได้ยังไงอะว่าเราอยู่ที่นี่ เราต้องไปกันแล้ว ไม่พี่จะเล่าให้ฟัง อิลดา เอลดา
ขอโทษนะแทนย่า เราก็มีงานต้องทำ แทนย่า เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้
พี่เทนน่า เธอก็รู้ เราไม่เคยมีทางเลือก
ไม่ต้องห่วงเขาไอ้กิจมันเอาอยู่
เราร่วมมือกันได้
พี่เทนย่า มากับพวกเราเถอะ พวกเราไม่มีทางสู้มันได้
เรายังมีโอกาส เธอจำไม่ได้เหรอ ที่มาทำกับพ่อแม่ของเราอะ
ฉันก็เคยเป็นอย่างพวกเธอ แต่ฉันไม่มีโอกาสตอนอายุเท่าเธอ
มากับฉันแทนย่า มาช่วยกันแก้แค้นให้พ่อแม่ของเรา
คุณต้องไปกับฉัน ปล่อยน้องๆฉันไป
เธอคิดว่ามันจะปล่อยน้องเธอไปง่ายๆเหรอ
แทนย่า เธอรู้ว่าถ้าเลือกได้ เราขอเลือกที่จะสู้
ไปกับฉัน แล้วฉันจะช่วยแพทริเซีย
เธอว่าไงนะ
พี่วายุบุรพาถูกยิง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่วายุ เดี๋ยวฉันถ่วงเวลาให้เอง พี่รีบพาบุญภาหนีไปก่อนนะ
ไอ้กิ๊ดกูฝากทางนี้ด้วย
ไอ้กิ๊ด เข้ามายี่นี่ตาย จอย มึงจะเอายังไง
ปล่อยน้องฉันไป
ที่จะทรยศเสรีนี่ มึงรู้ใช่ไหมจะเจอกับอะไร
ไม่ใช่เรื่องของมึง ไอ้ยอด
พวกมึงเตรียมรับศึกหนักกันได้เลย
เธอเอาอะไรให้บุญภา เธอเป็นนักฆ่าของพวกมัน เราจะไว้ใจเธอได้ยังไง
พวกเซเลงตี้ มันเห็นเราเป็นแค่เครื่องมือเท่านั้นแหละ
พวกมึงก็แค่หมากบนกระดาน คิดเหรอจะพลิกเกมได้
ไมเบียร์ มันคงมาคิดบัญชีกับฉัน
เด็กกำพร้าอย่างพวกแก ไม่มีวันหนีเงามัจจุราชได้หรอก
อย่างน้อยเราก็เลือกได้
ฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายเลือก